สวัสดีค่ะทุกคน พบกับปริมใน I Want to Know นะคะ วันนี้ปริมมีเหตุการณ์การลอบวางระเบิดที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบหก ที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาแชร์ให้กับทุกคนได้รับฟังกันค่ะ เรื่องราวทั้งหมดมันมีความเป็นมาอย่างไร แล้วใครเป็นมือวางระเบิดในครั้งนี้ ปริมขอพาทุกคนย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะในวันนั้นมีบุคคลปริศนาบุคคลหนึ่งโทรเข้ามายังนายวันวัน โดยเขาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีระเบิดอยู่ใน Centennial Park คุณมีเวลา สามสิบ นาทีก่อนระเบิดจะทำงาน หลังจากนั้นเขาก็วางสายไปเลยค่ะ ซึ่ง Centennial Park เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ จัดเป็นสถานที่ชุมนุมสำหรับผู้มาเยือนและผู้เข้าชมในระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และในตอนนี้นะคะสถานที่ดังกล่าวนี้มันได้กลายเป็นสถานที่จัดงานคอนเสิร์ต ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนเป็นจำนวนมาก และไม่ถึง สามสิบ นาทีต่อมานะคะ เสียงระเบิดก็ได้ดังขึ้นค่ะ ผู้คนในงานต่างตกใจและแตกตื่น วิ่งกันโกลาหลเพื่อหนีเอาชีวิตรอด และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ มีผู้เสียชีวิตทันทีหนึ่งคน ส่วนอีกหนึ่งคนเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวจากการหนีตาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเลยทีเดียวค่ะเจ้าหน้าที่ทอมบูส เอฟ บี ไอ ภาคสนามของเมืองแอตแลนตา ได้กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุระเบิดเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมรักษาความปลอดภัยได้พบกระเป๋าทหารใบหนึ่งถูกทิ้งไว้ เมื่อเปิดดูก็พบนาฬิกา สายไฟอุปกรณ์ไพบอมอยู่ภายในกระเป๋าใบนั้น ทีมรักษาความปลอดภัยจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และพวกเขาก็ได้กันคนออกจากพื้นที่ ผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ระเบิดเดินทางมาถึงแต่ก็นั่นแหละค่ะ ทีมกู้ระเบิดเดินทางมาไม่ทันเวลา และทุกคนยังจำได้ไหมคะ ว่าในตอนต้นที่ปริมได้เล่าว่ามีบุคคลปริศนาโทรเข้ามายังนายวันวัน ซึ่งเจ้าหน้าที่วูดดี้จอห์นสัน เอฟ บี ไอ กำกับหน่วยแอตแลนตา เขาได้กล่าวว่าจากการตรวจค้นประวัติการโทร พบว่าตำรวจได้รับสายแจ้งนายวันวัน ตอนเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากที่ทีมรักษาความปลอดภัยพบระเบิดไปแล้วค่ะ โดยสายดังกล่าวบอกว่ามีระเบิดอยู่ใน Centennial Park คุณมีเวลา สามสิบ นาที แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ระเบิดทำงานในอีก ยี่สิบ นาทีถัดมาค่ะ ตอนราวๆ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าหรือนี่อาจจะเป็นการจงใจให้ข้อมูลเท็จเพื่อล่อให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้ระเบิดค่ะและนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ พวกเขายังให้ความเห็นร่วมกันว่าเมื่อฟังเสียงในสายที่โทรแจ้งในวันๆเข้ามานั้นดูเหมือนว่าปลายสายน่าจะเป็นคนอเมริกันและนี่ก็อาจจะเป็นการก่อการร้ายโดยคนในประเทศค่ะและในเช้าวันต่อมาหลังเกิดเหตุการณ์การลอบวางระเบิดก็ได้มีการประกาศว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะยังคงดำเนินต่อโดยมีการวางกำลังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและมีความเข้มงวดในการตรวจค้นมากขึ้นขณะเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เขาก็พยายามแกะรอยค้นหาว่าใครกันนะเป็นคนลอบวางระเบิดในครั้งนี้และแล้วรายชื่อผู้ต้องสงสัยคนแรกก็ปรากฏชื่อขึ้นค่ะเขามีชื่อว่าริชาร์ด จีเวลซึ่งริชาร์ดเขาก็คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนที่เจอระเบิดและโทรแจ้งขอความช่วยเหลือนั่นเองค่ะซึ่งการกระทำของเขาเนี่ยมันทำให้ผู้คนมากมายได้รับการช่วยเหลือและสื่อก็มองว่าเขาเป็นฮีโร่ค่ะแต่ทำไม เอฟ บี ไอ ถึงมองเขาเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมล่ะคะประการแรกเลยก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เขาย้อนไปดูประวัติภูมิหลังของริชาร์ดเนี่ยนะคะพวกเขาพบว่าริชาร์ดเป็นบุคคลล้มเหลวมาโดยตลอดค่ะเขาอยากเป็นตำรวจมากแต่ก็ไม่ได้เป็นและต่อมาริชาร์ดก็ได้เข้าทำงานเป็นพนักงานเดินเอกสารในบริษัทกฎหมายแต่ไม่นานเขาก็ลาออกและเปลี่ยนงานใหม่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในวิทยาลัยแห่งหนึ่งซึ่งในภายหลังเขาก็โดนไล่ออกในข้อหากระทำเกินกว่าเหตุแถมริชาร์ดเขายังอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เขาก็คาดการณ์ว่าคนประเภทนี้แหละที่มีแนวโน้มที่จะเป็นอาชญากรและฆาตกรต่อเนื่องได้เลยประการที่สองก็คือเจ้าหน้าที่เขาเชื่อมโยงเหตุการณ์ในครั้งนี้เข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนร้ายวางระเบิดเองเพื่อที่ตัวเขาจะได้รายงานและทำให้ตัวเองกลายเป็นฮีโร่ซึ่งถ้าริชาร์ดเขามีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นตำรวจการเป็นฮีโร่ที่พบระเบิดในงานโอลิมปิกครั้งนี้ก็อาจจะช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับเขาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรนอกเสียจากทฤษฎีและข้อสันนิษฐานลอยๆเท่านั้นค่ะดังนั้นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จึงได้นำตัวริชาร์ดมาสอบปากคำโดยริชาร์ดเขาก็ยืนกรานปฏิเสธในข้อกล่าวหาทั้งหมดและจากการที่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เฝ้าติดตามริชาร์ดเป็นเวลานานกว่า สาม เดือน พวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าริชาร์ดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการลอบวางระเบิดในครั้งนี้ค่ะ เอฟ บี ไอ พุ่งเป้าไปผิดคน พวกเขาเนี่ยโดนสื่อวิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ ซึ่งต่อมาริชาร์ดเขาได้กล่าวว่าที่ผ่านมาเขาถูกผู้รักษากฎหมายรุมถึงอย่างหนัก ทั้งมาค้นบ้านของเขา รวมทั้งยังดักฟังโทรศัพท์โดยไม่มีเหตุผลเพียงพอ และในทุกๆวันเนี่ยนะคะ ชีวิตของเขายุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะ มีนักข่าวมาเฝ้ารอทำข่าวถึงหน้าบ้าน จนแม่ของเขาเนี่ยมีอาการทางจิต เกิดความเครียดสะสมจนต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ นั้นนะคะ ตอนนี้พวกเขามืดแปดด้านไปหมดเลยค่ะ พวกเขาไม่มีผู้ต้องสงสัยใดๆอยู่ในมือเลยค่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องทำงานอย่างหนักเพื่อไล่ตามหาเบาะแส และในวันที่ สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ หก เดือนหลังเหตุระเบิดที่โอลิมปิกพาร์ค เจ้าหน้าที่ทอมบรูซก็ได้รับแจ้งทางวิทยุว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่คลินิกทำแท้งแห่งหนึ่งในแซนดี้สปริง ซึ่งเป็นเมืองทางตอนเหนือของฟูลตันเคาน์ตี้ รัฐจอร์เจีย และเมื่อเจ้าหน้าที่กำลังเดินตรวจเช็คพื้นที่เกิดเหตุอยู่นั้น ระเบิดอีกชุดหนึ่งที่มันถูกซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้ๆกับคลินิกแห่งนี้ มันได้ระเบิดขึ้นค่ะ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่หลายคนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันคล้ายๆกับการลอบวางระเบิดที่โอลิมปิกพาร์ค ทำให้เจ้าหน้าที่คิดว่าหรือว่ามือวางระเบิดจะเป็นฝีมือจากคนคนเดียวกัน ซึ่งในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็สามารถระบุได้ว่าระเบิดที่แซนดี้สปริงเป็นระเบิดไดนาไมต์ ส่วนระเบิดที่โอลิมปิกพาร์คเป็น pipe bomb กับดินปืน แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าระเบิดพวกนี้มันเกี่ยวโยงกันยังไง เนื่องจากพวกเขายังไม่มีข้อมูลมากพอที่จะด่วนสรุปได้ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือมือวางระเบิดต้องการลวงให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้ระเบิดอย่างแน่นอนค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ ห้า สัปดาห์ต่อมา หลังจากเกิดเหตุระเบิดที่แซนดี้สปริง มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นอีกครั้งที่แอตแลนตา โดยครั้งนี้มันเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าของคลับเลสเบี้ยนแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่า The Other Side ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ห้า ราย โดย หนึ่ง รายมีอาการสาหัสค่ะ และจากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบว่ามันมีกระเป๋าใบหนึ่งถูกวางทิ้งไว้ที่ขอบหน้าต่าง พวกเขากังวลว่ามันอาจจะเป็นระเบิดลูกที่สอง ดังนั้นพวกเขาจึงรีบเคลียร์คนออกจากพื้นที่โดยด่วนค่ะ และโทรเรียกหน่วยกู้ระเบิดเข้ามาตรวจสอบ เมื่อหน่วยกู้ระเบิดเดินทางมาถึงเนี่ยนะคะ พวกเขาก็ใช้หุ่นยนต์เข้าตรวจค้นกระเป๋าต้องสงสัยดังกล่าวค่ะ ซึ่งหุ่นยนต์กู้ระเบิดเนี่ยมันจะมีกล้องวิดีโอติดอยู่ พวกเขาเห็นระเบิดอยู่ในกระเป๋าใบนั้น ระเบิดถูกพันไว้ด้วยสายไฟ เจ้าหน้าที่พยายามจะแยกสายไฟออกเพื่อให้ระเบิดหยุดทำงาน พวกเขาพยายามจะกู้ระเบิดให้มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เพื่อที่ว่ามันอาจจะมีลายนิ้วมือของผู้ก่อเหตุ และอาจจะได้หลักฐานต่างๆมา แต่ปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ล้มเหลวค่ะ ระเบิดได้ดังขึ้น ส่วนในด้านการสืบสวนนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็ได้นำเอาชิ้นส่วนระเบิดจากทั้งสามแห่ง ก็คือจากโอลิมปิกพาร์ค จากคลินิกทำแท้งในแซนดี้สปริง และจากคลับ The Other Side มาทำการวิเคราะห์ และถึงแม้ว่าระเบิดในแต่ละแห่งที่พบ มันจะเป็นระเบิดคนละชนิดกัน แต่เจ้าหน้าที่เขาพบว่ามันมีสิ่งที่คล้ายคลึงกันค่ะ สิ่งนั้นก็คือแผ่นเหล็ก ซึ่งเป็นองค์ประกอบเดียวกัน เจ้าหน้าที่เขาก็มั่นใจมากกว่าเดิมค่ะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคนร้ายคนเดียวกันอย่างแน่นอน และในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือ หนึ่ง ปีต่อมา นับตั้งแต่เกิดเหตุระเบิดที่คลับ The Other Side ที่แซนดี้สปริง มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นอีกครั้ง ที่คลินิกทำแท้ง ที่เมืองเบอร์มิงแฮม รัฐอลาบามา ซึ่งนับว่าเป็นการระเบิดคลินิกทำแท้งที่รุนแรงที่สุดในสหรัฐ และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานเป็นรปภ.นอกเวลาราชการที่คลินิกแห่งนี้ ส่วนพยาบาลอีกหนึ่ง เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ระเบิดเขาได้เปิดเผยว่าระเบิดลูกนี้มันก็คล้ายคลึงกับลูกอื่นๆที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่ามันมีจุดที่แตกต่างที่สำคัญอยู่หนึ่งจุด นั่นก็คือระเบิดลูกนี้ถูกจุดชนวนด้วยรีโมท ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็คาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะแอบซุ่มอยู่ในจุดที่มองเห็นคลินิกแห่งนี้ โดยขณะที่รปภ.กำลังก้มลงไปหาระเบิด คนร้ายก็ได้จุดชนวนค่ะ และเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้ได้ถูกเรียกว่าแซนบอม ตามชื่อของเจ้าหน้าที่โรเบิร์ตแซนเดอร์สัน ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยการลอบวางระเบิดในแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาไม่เคยได้รับเบาะแสใดๆที่จะนำไปสู่การตามหาตัวคนร้ายเลยค่ะ แต่ว่าในครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะว่ามันมีนักศึกษาเตรียมแพทย์คนหนึ่งของ University of Alabama at Birmingham ขณะที่เขาอยู่ในหอพัก เขาได้มองออกไปนอกหน้าต่าง เขาสังเกตเห็นว่ามันมีชายคนหนึ่ง เดินออกจากจุดระเบิด ซึ่งเขาคิดว่ามันแปลกค่ะ เพราะคนอื่นๆมุ่งหน้าไปทางระเบิด เขาจึงมองตามชายคนนี้ไปค่ะ เขาก็พบว่าชายคนนี้เดินไปยังรถกระบะคันหนึ่ง มันเป็นรถกระบะนิสสันสีเทา ป้ายทะเบียน North Carolina เค เอ็น ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ้าหน้าที่จึงตรวจเช็คป้ายทะเบียนดังกล่าวในระบบ แล้วก็พบว่ารถคันดังกล่าวนี้มันเป็นของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอริกโรเบิร์ตรูดอฟ เขาอาศัยอยู่ที่แอชวิลล์ รัฐนอร์ทแคโรไลนา เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ของทางแอตแลนตาจึงรีบประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่จิมรอสเซล ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ประจำแอชวิลล์ เพื่อให้นำตัวเอริกรูดอฟมาสอบปากคำ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่จิมเดินทางไปถึงอพาร์ตเมนต์ที่เอริกอาศัยอยู่ และได้พูดคุยกับผู้จัดการอาคาร เจ้าหน้าที่พบว่าไม่มีผู้เช่าชื่อเอริกค่ะ แต่มีคนชื่อพาทิเชียรูดอฟ ซึ่งเป็นแม่ของเอริก เธอเคยพักอาศัยอยู่ที่นี่ เจ้าหน้าที่จิมจึงได้ขอเบอร์โทรศัพท์ของเธอ จากผู้จัดการอาคารค่ะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จิมก็ได้ติดต่อไปยังเบอร์ดังกล่าวค่ะ ซึ่งปลายสายเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งรับสาย เขามีชื่อว่าคีธโรส คีธเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าเอริกรูดอฟคือน้องเขยของเขา เจ้าหน้าที่ก็ได้นัดเจอกับคีธเพื่อขอพูดคุยเป็นการส่วนตัวค่ะ คีธได้เล่าว่าเอริกเขาเป็นคนเก็บตัว เป็นคนรักสันโดษ และมีปัญหาต่อต้านรัฐบาล เขาบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยไม่มีทางไหนที่จะสามารถติดต่อกับเอริกได้เลย เขาชอบโผล่มาแบบปุบปับ ก็คือคิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไปอะไรประมาณนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ถามคีธว่าคุณพบเจอเอริกเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คีธตอบกลับเจ้าหน้าที่ไปว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เจ้าหน้าที่ก็ถามต่อว่าแล้วเอริกเนี่ยเขามีรถไหม คีธก็บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าเอริกขับรถกระบะนิสสันสีเทา ซึ่งมีเต็นท์สีขาวอยู่บนหลังคา เจ้าหน้าที่จิมเขาก็แบบว่าเฮ้ยนี่เรามาถูกทางละ แล้วก็ถามคีธต่อไปว่าจะตามตัวเอริกได้ที่ไหน คีธเขาก็ไม่ได้ปิดบังเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดค่ะ เขาเนี่ยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่เลย เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าเอริกน่าจะอยู่ที่ท็อปตัน นอร์ทแคโรไลนา และเพื่อความชัวร์ในข้อมูลเนี่ยนะคะ เช้าในวันต่อมา เจ้าหน้าที่ก็ได้เดินทางไปหาแรนดี้คอกแลนด์ ซึ่งเป็นเพื่อนของเอริก เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพวกเขาเคาะประตูบ้าน แล้วแนะนำตัวกับแรนดี้ และก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะคะ แรนดี้ก็พูดขึ้นมาว่าพวกคุณมาหาผมเพราะเรื่องของเอริกใช่ไหม เจ้าหน้าที่เขาก็ตกใจค่ะ และต่างมองหน้ากัน เพราะว่าชื่อเอริกรูดอฟเนี่ยมันควรจะเป็นความลับสิ มันเกิดอะไรขึ้น แต่ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา เจ้าหน้าที่ก็ถึงบางอ้อค่ะ เพราะแลนดี้เขาบอกว่าเขาเห็นชื่อเอริกปรากฏอยู่ในข่าวทางโทรทัศน์ ซึ่งมีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ โดยดักโจน นักกฎหมายของสำนักงานอัยการสหรัฐ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ถึงกับพูดไม่ออกเลยค่ะ พวกเขาสตันไปสามวิ เพราะข้อมูลพวกนี้มันควรจะเป็นความลับ แต่ตอนนี้มันกลับถูกเปิดเผยออกสู่สาธารณชนเป็นวงกว้าง นั่นเท่ากับว่าเอริกอาจจะไหวตัวทัน และการตามจับกุมตัวเขาก็อาจจะยากมากขึ้น เจ้าหน้าที่ถามแรนดี้ไปว่าตอนนี้เอริกอยู่ที่ไหน แรนดี้ตอบกลับมาว่าผมบอกไม่ได้หรอก แต่ผมเชื่อว่าเขาอยู่ที่เมอร์ฟี่ นอร์ทแคโรไลนา เจ้าหน้าที่จึงรีบติดต่อไปยังนายอำเภอของที่นั่นเลยค่ะ เพื่อให้เขาตรวจสอบทะเบียนประวัติให้ แล้วก็พบว่าเอริกจดทะเบียนติดตั้งไฟฟ้ากับรถบ้านที่ถนนแคนนี่ครีก ซึ่งเป็นถนนในเมอร์ฟี่ เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังพร้อมอาวุธ บุกไปยังรถบ้านของเอริกเลยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จอดรถในพื้นที่ห่างไกลจากบ้าน และเลือกวิธีเดินเท้าไปยังบ้านของเอริก เพื่อไม่ให้เขาไหวตัวทัน เจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าไฟในบ้านมันเปิดอยู่ และประตูหน้าบ้านก็เปิดทิ้งไว้เช่นกัน มีแค่ประตูมุงลวดเท่านั้นที่มันปิดไว้ ซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็ซุ่มดู แล้วค่อยๆย่องเข้าไปในรถบ้าน แต่ปรากฏว่าเอริกเขาไม่อยู่ในบ้านค่ะ เจ้าหน้าที่คาดว่าเขาน่าจะเห็นข่าว แล้วก็รีบเผ่นหนีไป เจ้าหน้าที่ตรวจค้นรถบ้านของเอริก พวกเขาพบปืนหลายกระบอก และพบกระเป๋าปืนไรเฟิล แต่ว่าปืนมันหายไปค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็คาดการณ์ว่าเอริกน่าจะนำมันไปด้วย นอกจากนี้ยังพบแบงค์หนึ่งร้อยดอลลาร์ มูลค่ารวม หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ มันถูกซุกซ่อนไว้หลังรูปภาพ นั่นแสดงว่าเอริกเขาน่าจะรีบหนีค่ะ โดยที่เขาไม่มีเวลามากพอที่จะจัดเก็บสิ่งของมีค่าติดตัวไปด้วย และก่อนที่เราจะไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ กันต่อนะคะ ปริมขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเอริก รูดอฟให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ เอริกเขาเกิดที่ฟลอริดา ก่อนที่ในภายหลังครอบครัวของเขาจะย้ายมาอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนา พ่อของเอริกเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กค่ะ เขาถูกเลี้ยงมาแบบคริสเตียนที่เคร่งครัด จนถึงขั้นเข้าร่วมการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการต่อต้านเกย์และต่อต้านการทำแท้ง นอกจากนี้เอริกเขายังเคยอยู่ในกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิด และได้เรียนรู้วิธีการทำระเบิดมา ซึ่งต่อมาเอริกเขาถูกไล่ออกจากกองทัพ เพราะถูกตรวจพบว่าเสพกัญชาค่ะ กลับไปยังการสืบสวนของ เอฟ บี ไอ กันต่อนะคะ ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือ แปด วันหลังจากการหลบหนี เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนพบรถกระบะของเอริกในพื้นที่ป่าแห่งหนึ่ง มันจอดซุกซ่อนอยู่ในป่ารก และจากการตรวจค้น เจ้าหน้าที่พบเข้ากับใบเสร็จจากเบอร์เกอร์คิงในเมอร์ฟี่ โดยในใบเสร็จใบนั้น มันระบุวันที่ สามสิบ มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ซึ่งมันเป็นวันเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ นำกำลังบุกไปยังรถบ้านของเอริกค่ะ แต่ว่ามันเป็นเวลาก่อนหน้าไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และยังพบใบเสร็จอีกหนึ่งใบจากร้านขายของชำ ซึ่งเอริกเขาซื้อของไปกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ส่วนใหญ่เป็นอาหารแห้ง จำพวกถั่ว ลูกเกด ข้าวโอ๊ต ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็คาดการณ์ว่าเอริกน่าจะใช้เป็นเสบียงเพื่ออาศัยอยู่ในป่า ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ได้ราวๆ ห้าถึงหก เดือนเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบสารตกค้างจากระเบิดบนพวงมาลัยรถของเอริก เจ้าหน้าที่นำกำลังออกค้นหาเอริกในพื้นที่ป่าแห่งนั้นเลยค่ะ แต่การค้นหายังคงไร้วี่แวว ไม่มีใครเห็นเขาเลย ตั้งแต่ฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไปจนถึงปี สองพันสาม ซึ่งนับว่าเป็นเวลากว่า ห้า ปีเลยค่ะ และในตอนนี้นะคะ ชื่อของเอริกได้เข้าไปอยู่ในรายชื่อ สิบ ผู้ต้องหาที่ เอฟ บี ไอ ต้องการตัวมากที่สุด และเงินรางวัลนำจับเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันค่ะ จาก หนึ่งแสน ดอลลาร์ เป็น หนึ่งล้านดอลลาร์เลยค่ะ และในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพัน สาม มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาแจ้ง เอฟ บี ไอ พวกเขาได้ควบคุมตัวชายคนหนึ่งในเมอร์ฟี่ นอร์ทแคโรไลนา โดยชายคนดังกล่าวนี้มีลักษณะคล้ายกับเอริก รูดอฟมาก ซึ่งต่อมาก็ได้รับการยืนยันว่าเขาคือเอริก รูดอฟจริงค่ะ แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเอริกเขาถูกจับได้ยังไง หลังจากที่เขาหลบหนีมาได้นานถึง ห้า ปี เอริกเขาถูกจับโดยนายตำรวจมือใหม่คนหนึ่งค่ะ ขณะที่เขากำลังคุ้ยถังขยะเพื่อหาอาหารประทังชีวิต และเพื่อหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิตเนี่ยนะคะ เอริกจึงยอมรับสารภาพและบอกตำแหน่งระเบิดที่เหลือที่เขาฝังเอาไว้แก่เจ้าหน้าที่ ซึ่งต่อมาศาลก็ได้ตัดสินให้เขามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมสองกระทง และทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย และเขาถูกตัดสินให้ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต สี่ ครั้งต่อเนื่องกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของเอริก รูดอฟ มือวางระเบิดในงานโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบหก ที่จัดขึ้นที่เมืองแอตแลนตา สำหรับวันนี้ปริมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ